บทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิงหาคม เราจะเทรดคู่ไหน วิเคราะห์ตัวไหน เล่นอะไรดี ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้า interface เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาวิเคราะห์กันนะครับว่า เอ้ย ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ถ้าหากว่าในวันนี้เราจะเข้าเทรดทองคำเป็นไปได้ไหมนะครับ และทองคำจะมีทิศทางไปหน้าฝั่งไหน เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับผม เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตเช็คของก่อนนะคือเป็นข่าวนะครับ กดเข้าตรงวิเคราะห์ตลาดนะครับ แล้วผมขออนุญาตเลือกฟิลเตอร์เล็กน้อยนะครับ เอาเฉพาะอันที่ มีสามดาวเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย ก็จะมีข่าวตั้งแต่วันที่ สิบสอง เนาะ ก็จะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับ สิบสาม มี สิบสี่ มีอ่า จี ดี พี นะครับ แล้วก็มี พี พี ไอ เนาะ เออ แสดงแล้วก็ สิบห้า เนี่ยจะมีของยอดค้าปลีกแล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ เอ่อ ในสัปดาห์นี้นะครับที่ต้องระวังก็จะมีแค่ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นช่วงสักประมาณทุ่มครึ่งนะครับผมอัตราเงินเฟ้อต่อเดือนเนาะ เออ นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีผลต่อกับการเทรดทองคำนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ และส่วนตัวผมมองนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ น้องเนี่ยเคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับ ใครหลับก่อนนะรู้เรื่องนะครับ รู้จักนะฮะ เพราะว่ามันเล่นเคลียร์ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งขาซื้อและฝั่งขาขายนะครับ แบบไปทั้งยกแผงยกกระดานเลยนะครับ แบบนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ ส่วนตัวผมมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แต่ผมยังมองภาพระยะยาวก็คือเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ อืม และเอาจริงๆเนี้ยเผลอๆนะครับ ผมมองว่ามันกำลังรอข่าวแรงๆสักข่าวหนึ่งนะครับ จากที่ผมดูนะครับใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นอย่าง เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ว่ายังไงนะครับ มันก็บ่งบอกถึงว่าค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่เลยนะครับ หมายความว่าต่อให้ถ้าหากนะ ถ้าหากว่ามันมีโอกาสที่จะย้อนกลับมาขึ้นมาจริงๆเนี่ย อาจจะเคลียร์ด้านล่างเล็กน้อยนะครับ แล้วอาจจะขึ้นไปต่อนะครับ เพราะด้วยความที่ว่าตอนนี้นะครับ อำนาจของเงินเนี่ยมันเสื่อมค่าลงนะครับ currency นะครับ อ่า ผมใส่เป็น ยู เอส ดี เนาะ มันเสื่อมค่าลงนะครับ แต่ว่ากลับกันนะครับ Gold เนี่ยผมใส่ตัว G เนาะ มันเขาเรียกว่าราคามันพุ่งสูงขึ้น ความเป็นจริงแล้วนะครับ ราคาทองคำไม่ได้ไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่า ค่าเงินเนี่ยมันเสื่อมอำนาจลงนะครับ มันก็เลยเราเราเราจะเห็นว่าทองคำเนี่ยราคาพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสแตะนะ แตะถึง สามพันห้าร้อย นะครับ อืม เป็นไปได้นะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมวิเคราะห์ตั้งแต่ตลาดปิดนะฮะผมก็คือสัปดาห์นะฮะต้นสัปดาห์เนาะก็คือวันอาทิตย์นั่นแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามคือแล้วอาจารย์ครับ ถ้าหากว่าเราจะเข้าเทรดเนี่ยเราจะเข้าเทรดยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าผมแนะนำนะ ถ้าเป็นฝั่งทองคำนะครับ แนะนำครับทุกแนวรับนะครับ พยายามซื้อเก็บไว้เนาะเออพยายามซื้อเก็บไว้ทุกแนวรับเลยนะครับ เพราะมันทำให้เรานะครับมีความได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะฮะดีกว่าการที่เราแบบเอองมงมงมเข็มนะฮะแบบไม่รู้ว่าจะเข้าเทรดยังไงดี ใครคิดไม่ออกนะครับ เล่นหน้า buy จะได้เปรียบมากกว่านะครับ อืม ซึ่งข่าวข่าวที่ออกส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ยู เอส ดี เป็นหลักเนาะเออดังนั้นแล้วนะครับในหัวข้อวันนี้เนี่ยที่เราจะวิเคราะห์กราฟกันเนาะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะเน้นไปทาง ยู เอส ดี มากกว่านะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็จะดูโอเค อย่าง อี ยู เนี่ยมันก็จะมี โอ ที ซี แล้วก็มีแบบปกติใช่ไหมอ่ะผมก็จะดูปกติก่อนนะครับ ปกติที่ตลาดมันปิดอยู่เนาะเออนะครับอ่ะตอนนี้เกิดอาการ sideway down นะฮะใช้คำว่า sideway down เนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอ่าชั่วโมงที่มันใหญ่ขึ้นให้ดูนะครับ จริงๆถามว่า sideway down ไหมคำตอบคือใช่นะฮะสังเกตดูนะเทรนมันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะนี่ลงลงแล้วก็ low อยู่นี่นะครับ ถ้าลงมาได้ก็ถึงตรงนี้เลยนะครับ หมายความว่าชุดนี้นะครับ เล่นขาลงได้อยู่นะฮะแต่ต้องรอดูนะครับว่าถ้ามันถ้ามันทะลุรับนี้ไปได้นะ แต่ถ้าหากว่าทะลุไม่ได้นะครับ เอาจริงอะทรงของทรงของภาพรวมเนี่ยเหมือนกับ Head and Shoulder นะครับ ไม่ใช่ยาสระผมนะ โอเคไหม Head and Shoulder นะครับ ซึ่งตรงนี้ไหล่ซ้าย หัว แล้วก็ถ้าคิดไม่ผิดนะ ตรงเนี้ยคือไหล่ขวานะครับ ถ้าหากว่ามันเป็น Head and Shoulder จริงๆนะครับ เท่ากับว่า โห ไกลอยู่นะ เออ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังให้ดูก่อนเนาะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะโหผมกล้าพูดนะว่า ถ้าขึ้นทีก็โอเคจุดเนี่ย จากหนึ่งสามขึ้นมาหนึ่งเจ็ดก็ สี่พัน จุดอะอีก สี่พัน จุดก็ขึ้นถึงตรงนี้เลยนะครับ อืม ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับผม เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวผมขอดูที่แบบ สี่ชั่วโมงเลยได้ไหม เผื่อจะเห็นชัดๆ ชัวร์ๆนะฮะ เออ นะครับ เออถ้าเราดู time frame เล็กเนี่ย เราจะเห็น head and shoulder ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราดู time frame ใหญ่นะครับ มันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นที่มันชัดเจนสุดๆเลย แสดงว่า เอ้ย ถ้าแบบเนี้ยมีโอกาสสูงมากที่เป็น head and shoulder time frame เล็กที่เตรียมจะปรับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ ผมเลยคิดว่าแม่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆขึ้นมาแล้วก็เราต้องเล่นขาซื้อแล้วล่ะครับ อ่า สิ่งที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่า อ่า การทำ top down analysis นะครับ top down เนาะ top down ก็คือการที่เราจะวิเคราะห์จากใหญ่นะครับลงมาเล็ก อืม แล้วก็ดูภาพรวมที่มันสอดคล้องกันนะครับ จากภาพนะครับ ภาพรวมที่สอดคล้องกันนะครับ ก็มันออกจะเป็นแนวฝั่งขาขึ้นมากกว่านะครับ อืม ดังนั้นแล้วนะฮะ ผมจึงเลยมองว่า เออ ภาพนี้นะครับ มีโอกาสที่เป็นขาขึ้นมากกว่าขาขายเนาะ เออ ถ้าเป็น อี ยู นะครับ ผมเชียร์ซื้อได้เปรียบมากกว่าเนาะ อ่ะ มาต่อกันที่คู่อ่า U shape กันบ้างนะ คู่นี้นะครับ เล่นง่าย น่ารักน่ารักนะ อันนี้ซื้ออย่างเดียวครับ ซื้อขึ้นอย่างเดียวนะทำไมถึงซื้อขึ้นนะครับ ผมจะบอกงี้ครับ shape มันอ่อนอยู่แล้ว ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ shape มันอ่อนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราซื้อขึ้นยังไงก็ได้เปรียบมากกว่านะครับ หาจุด buy อย่างเดียวนะฮะ U shape เนี่ยอ่าผมเอาให้ดูอย่างนี้เพื่อนๆอ่าดูสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ สี่ชั่วโมง โอ้โห จากที่มันร่วงหล่นลงมายาวนานนะครับใช่ว่าร่วงหล่นลงมายาวนานเนาะ ตอนเนี้ยมันก็ค่อยๆไต่กลับไปหาจุดแล้วแหละ แต่ถามว่ามันจะไต่ขึ้นไปขนาดนั้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด time frame day แป๊บหนึ่ง ถ้า U shape เนาะ โห ยังลงได้ต่อนะครับ นี่แสดงว่าช่วงนี้สวิตเอ่อ shape สวิสฟรังเนี่ย ค่อนข้างที่จะแข็งค่านะครับ ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่ารู้สึกได้ยินข่าวมาว่าช่วงเนี้ยอ่าประเทศเนี้ยเขากำลังเก็บทองอยู่เนาะ เออของเขากำลังแบบสะสมโกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมเลยมองว่าการที่อำนาจของค่าเงินมีความแข็งกว่าดอลลาร์ด้วยเนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะ แล้วอย่างดอลลาร์นะครับ พี่แกนะเล่นพิมพ์แบงค์นะครับมาอย่างเยอะเลยนะฮะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของมันเนี่ย drop ลงไปด้วยนะฮะ แล้วคู่เงินอื่นที่อยู่เฉยๆมันก็พุ่งขึ้นอ่ะสังเกตดูง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคู่ ยู แคด ให้ดูเนาะ แสดงว่าถ้าที่ผมคิดไม่ผิดเลยนะ เล่นสวนกับดอลลาร์ให้หมดนะครับ อ่า ดูสิ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย อันนี้หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าภาพรวมในระยะยาวๆเลยนะฮะ อืม ภาพรวมระยะยาวนะฮะ ก็ sideway ถ้า ยู แคด เนี่ยยังส่งๆก็รัดอยู่ใกล้กันเนาะ เออ ในขอลองแบบถ้าฉีกเลยอะ แต่ว่ายูโรอะพอเห็นแล้วแหละ อี ยู อะ อันนี้ชัดเจนนะฮะ ถ้า ยู เจ เนี่ย ญี่ปุ่นว่ายังไงครับพี่น้อง ญี่ปุ่นเอ่อยัง sideway แต่ว่าน้ำหนักไปทางฝั่ง dollar index มากกว่านะครับ ก็หมายความว่าขาซื้อยังคงความได้เปรียบนะ ถ้าเป็นแคนาดากับ กับ ยู เจ เนี่ย อันนี้ขาซื้อยังคงความได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดเป็น U shape เนี่ย อันนี้ drop ลงเรื่อยๆนะฮะ ส่วน อี ยู นะครับ ก็ตามภาพนะครับ ค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่ขึ้น ยู เจ อันนี้แป๊บหนึ่งขอดูสี่ชั่วโมงสิ ยู เจ ถ้าเป็นสี่ชั่วโมงเนี่ย อ่าใช่ขาขึ้นยังคงความได้เปรียบเนาะ อืม แต่ว่ามันก็ยัง sideway ครับ มันก็ค่อยๆทยอยขึ้นไม่ได้ขึ้นเลยเนาะ ส่วนคู่ปอนด์ว่ายังไง ปอนด์สเตอร์ลิง จี ยู ถ้าคิดไม่ผิดน่าจะขาขึ้นได้เปรียบ มองตีลังกาก็รู้ครับ หรือเปล่า ใช่ เนี่ย ค่อยๆไต่ขึ้น จะมีแค่ อี ยู อย่างเดียวมั้งที่ ตอนนี้น่าจะขาลงน่าจะได้อยู่นะฮะ อืม แต่ถ้าหากว่าเป็นขาขึ้นไม่น่าคุยนะทุกวันเนี้ย เออ จริงๆ อี ยู ถ้าพูดถึงขาขึ้น ต้องขาขึ้นสิ ขาลงไม่ใช่สิ ใช่ เพราะว่าอันนี้มันต้องคู่ตรงข้ามดอลลาร์นะครับ แสดงว่าทุกวันนี้นะ อ่ะ คู่นี้ทองคำ อี ยู แล้วก็ จี ยู นะครับ แล้วก็ อ่า สวิสฟรังเนี่ย เล่นฝั่งตรงข้ามดอลลาร์ให้หมดนะครับ พูดได้ง่ายก็คือแปรผกผันเนาะ แปรผกผันกับฝั่ง ยู เอส ดี นะฮะ อืม ถึงจะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ ในช่วงนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบทวิเคราะห์ ประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ในช่วงวันแม่นั่นเองนะจ๊ะ ถ้าใครอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับ เพื่อนๆนะฮะ สามารถที่จะแบบเข้ามาเทรดได้นะครับ ถ้าหากว่าใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยทางเรานะครับ มีกลุ่ม support ไว้ให้ด้วย ถ้าหากว่าใครกำลังหา commu อยากเข้ากลุ่มนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครยังไม่มีบัญชีเทรด ไอ คิว Option นะครับ เพื่อนๆนะสามารถที่จะเปิดบัญชีเทรด ไอ คิว Option ได้นั่นเองนะครับ